สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บันทึกพิศวง วันนี้เรื่องราวพระเอกของเราก็คือเซียวจ้าน ถ้าพูดถึงเซียวจ้านทุกคนจะนึกถึง ผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงไม่ค่อยโด่งดัง ไม่ได้ชอบสร้างกระแส ในตอนแรกที่เห็นเขา แทนที่จะเหมือนไอดอล หน้าตาหล่อเหลาร้องเพลงก็เพราะ แต่พอดูไปนานๆก็จะเข้าใจ ว่าเขาเป็นนักแสดงที่อบอุ่น ไม่แย่งชิงและสงบเสงี่ยม เซียวจ้าน เกิดวันที่ 5 ตุลาคม ปี 1991 ในเมืองฉงชิ่ง เป็นนักแสดงชายชาวจีนแผ่นดินใหญ่และนักร้อง พ่อของเซียวจ้านให้ความสำคัญ ในความชอบของเขาเลี้ยงดูเอาใจใส่ ดังนั้นในวัยเด็กเขาจึงได้เรียนรู้อะไรมากมาย อย่างเช่นวาดรูปและไวโอลินเป็นต้น ในปี 2010 เซียวจ้านได้เข้ามหาลัย CTBU ในคณะ Modern International Art Design Academy ตั้งแต่เริ่มเข้ามหาวิทยาลัย เซียวจ้านทำหน้าที่เป็นกรรมการนักศึกษาศิลปกรรม และเข้าร่วมงานศิลปะการร้องประสานเสียง ทำหน้าที่เป็นประธานชมรมร้องประสานเสียง ผู้รับผิดชอบในการดูแลฝ่ายชาย และในตอนนั้นยังกลายเป็นนักแสดงชายในรั้วมหาลัย ในปีหนึ่ง ความรู้ด้านภาษาของเซียวจ้านได้ไปส่องแสงที่เมืองปักกิ่ง ในเรื่องผมมีฝัน ในปี 2 เซียวจ้านได้เข้าร่วมงานมหาลัย CTBU การแข่งขันร้องเพลง 10 นักร้องที่ดีที่สุดในรั้วมหาลัย และได้รับชื่อเสียงในการแข่งขันครั้งนี้ หลังจากนั้น เซียวจ้านได้เป็นตัวแทนของฉงชิ่งไปร่วมแข่งขัน ระดับภาคในการแข่งขันร้องเพลง 10 นักร้องที่ดีที่สุดในรั้วมหาลัย พร้อมกับรางวัลรองชนะเลิศ เขามักจะสมัครเข้าไปร่วมแข่งขันรายการที่คล้ายๆกัน และในคืนงานเลี้ยงครบรอบมหาลัย 60 ปี รับหน้าที่เป็นคนร้องเพลงเปิดงานพิธี เพื่อนของเขาได้เปิดเผยว่า เพียงแค่ไปห้องคาราโอเกะ เซียวจ้านจะเป็นหนึ่งในนักร้องเสียงเพราะอยู่เสมอ ไม่มีใครเทียบเขาได้เลย พูดถึงเรื่องความรักของหนุ่มเซียวจ้าน ถ้าไม่ใช่เพราะผู้หญิงคนนั้น คาดว่าตอนนี้เซียวจ้านคงได้เป็นพ่อคนเสียแล้ว สถานะเซียวจ้านในณตอนนี้เป็นกระแสขาขึ้น การขยับตัวในแต่ละครั้งก็ถูกจับตามอง นับประสาอะไรกับเรื่องรักๆใครๆ ยุ่งอยู่กับงานจนไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องรักใคร แต่ในช่วงรั้วมหาลัย เซียวจ้านเป็นพ่อหนุ่มทั่วไปที่มีเรื่องราวเหล่านี้ หลายปีก่อนไอ้เขาท่านหนึ่งได้เปิดเผยในโลกออนไลน์ พบเรื่องราวชีวิตรักของเขา ดูก็รู้ว่าในตอนนั้นทั้งสองมีความทรงจำที่ดีต่อกัน ไม่เพียงแค่นั้น เพื่อนของเซียวจ้านได้โพสต์รูปภาพ เขาเคยพาแฟนสาวไปซื้อแหวนที่ในตู้โชว์พิเศษ และในการให้สัมภาษณ์เซียวจ้านเคยบอกว่า ในตอนเรียนพ่อและแม่ได้เตรียมเรือนหอ รักในรั้วมหาลัยโรแมนติกสวยหรูขนาดไหน ในตอนสุดท้ายก็ต้องเผชิญสู่โลกแห่งความเป็นจริง วันวานที่ผ่านมาถูกเพื่อนร่วมชั้นได้เปิดเผย หลังจากฝ่ายหญิงไปเรียนต่างประเทศทั้งคู่ก็ได้เลิกรากัน หลายปีผ่านไป ตอนนี้ฝ่ายหญิงแต่งงานมีลูกแล้ว และเซียวจ้านก็เปลี่ยนจากคนธรรมดาเป็นซุปเปอร์สตาร์ดัง เซียวจ้านได้บอกว่าคนในครอบครัวเร่งรัดเรื่องงานแต่งงาน สำหรับเซียวจ้าน อาชีพค่อยๆเดินเข้าไปสู่เพดานแห่งความสำเร็จ มีความรักเท่ากับตกงาน ความจริงก่อนที่เซียวจ้านยังไม่ได้เข้าวงการ ตอนที่อยู่ในโรงเรียนก็เป็นหนุ่มฮอต ในปีนั้นบนโลกอินเทอร์เน็ตที่เป็นประเด็นร้อน เซียวจ้านและรุ่นน้องที่มหาลัย บรรยายเรื่องราวเกี่ยวกับการแอบรักฝ่ายเดียวของเธอ เพราะกิจกรรมในครั้งนั้นเซียวจ้านได้ช่วยเธอยกของ ทำให้เธอหวั่นไหวกับรุ่นพี่อยู่ฝ่ายเดียว ตั้งแต่นั้นมาเธอจึงเริ่มสนใจในตัวเซียวจ้าน รู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวกับเขา แต่สำหรับเซียวจ้าน เขาแทบจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ ก็นั่งไกลจนสุดลิบตา พวกเขาเข้าคลาสและทบทวนบทเรียนด้วยกัน แต่รุ่นน้องกลับไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับเขาตรงๆ แม้แต่ความกล้าในการทักทายก็ยังไม่มี วันปีใหม่อยากจะส่งข้อความไปบอกว่ามีความสุขก็คิดอยู่พักใหญ่ ไม่นานนัก เซียวจ้านได้เข้าร่วมการคัดเลือก สาวรุ่นน้องได้อัปเดตข่าวสารการใช้ชีวิตให้โลกรู้ คอยเฝ้าดูและติดตามสถานะของเขาตลอดเวลา รู้ว่าเซียวจ้านอยากให้มีหิมะตกในเมืองฉงชิง เธอจึงได้ขอพรจากฟากฟ้า ในตอนที่ซีรีส์เรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารโด่งดัง สาวรุ่นน้องได้ขอบคุณฤดูร้อน ได้พาเธอหวนสู่ความทรงจำในช่วงวัยรุ่น เป็นช่วงในวัยเรียนที่เป็นรักอย่างบริสุทธิ์ ทำให้ผู้คนในโลกออนไลน์ต่างรู้สึกเจ็บปวดและสวยงาม สาวรุ่นน้องได้บอกว่า การแอบรักมีทั้งความสุขและความเจ็บปวด ตอนนี้อยู่ในสถานะไอดอลกับแฟนคลับ บางทีทำให้ตัวเองมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ เดือนตุลาคมปี 2012 เซียวจ้านและเพื่อนได้ก่อตั้ง บริษัทมีเดียกับบริษัทออกแบบ แบ่งแยกกับห้องถ่ายงาน เขารับตำแหน่งเป็นช่างกล้องหลัก ภายในห้องออกแบบ ได้อ้างตามแบรนด์ต่างๆที่เคยทำฟรีแลนซ์ให้กับมหาลัยมาตกแต่งห้อง น่าจะเป็นเพราะความรู้ที่อัดแน่นที่ทำอย่างเอาจริงเอาจัง การให้สัมภาษณ์ในรอบนี้ เซียวจ้านพูดเกี่ยวกับงานถนัดของตนเอง สิ่งที่เรียนรู้และเชี่ยวชาญคือการออกแบบโปรแกรม และยังเน้นไม่เพียงถนัดในด้านนี้ แต่ยังคอยศึกษาหาความรู้อยู่สม่ำเสมอ ถ้าสมมุติตอนนี้ยังไม่ได้เข้ามาอยู่ในวงการ เขาอาจจะเป็นนักออกแบบมืออาชีพก็เป็นได้ เพราะว่าน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ ในปี 2015 มือสมัครเล่นได้กลายเป็นรายการที่เปิดโอกาสให้คนมีฝันเข้าร่วม รายการเรียลลิตี้ X-File รับการติดต่อจากครูในมหาลัย ได้พบกับเซียวจ้าน และถูกเชิญให้ไปเข้าร่วมรายการ สิ่งที่ไม่คาดฝัน ชีวิตของเซียวจ้านได้เปลี่ยนแปลงไปในอีกด้านหนึ่ง CEO หลงตันนีคิดว่ามือสมัครเล่นอย่างเซียวจ้าน ไม่ได้ถูกฝึกซ้อมแบบมืออาชีพ ตามธรรมชาติก็เทียบไม่ติดกับมืออาชีพบนเวทีทางด้านการแสดงต่างๆ ดีอยู่ที่การร้องเพลงของเขาไม่ได้แย่ แต่ในรายการหลงตันนีมักจะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับเซียวจ้าน นอกจากดูถูกภาพลักษณ์อบอุ่นของเซียวจ้าน หลงตันนียังคอยบอกตลอดว่าเซียวจ้านร้องเพลงเสียงแตก
但是肖战，你在那一瞬间的嘶吼是破了音。
听错了，他说的不一对，我们下来再说。
รายการได้ดำเนินต่อเนื่องโดยไม่มีการคัดออก เซียวจ้านได้เข้ารอบเป็นลำดับที่ 16 คนติดหนึ่งในนั้น อัดบันทึกรายการ X-File ในตอนนั้นเองทุกคนได้เห็นเซียวจ้านในทีวีเป็นครั้งแรก ผ่านการคัดเลือกมาอย่างดุเดือด ในที่สุดเซียวจ้านก็ได้เดบิวต์ในฐานะศิลปินบอยแบนด์วง X9 สายตาของผู้ชมบอกว่าเป็นดวงของเขา เขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำ แต่เขารู้ดีเป็นอย่างที่สุด ทุกครั้งที่ขึ้นเวทีภาระหนักอึ้งตามมาด้วยความเจ็บปวด ในตอนนั้นพื้นฐานการเต้นของเซียวจ้านเป็นศูนย์ ทุกวันที่ต้องดัดขาเหมือนกับตกนรกทั้งเป็น เจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างมาก แต่นั้นไม่ได้ทำให้เซียวจ้านล้มเลิกการฝึกซ้อม ถึงแม้ฝึกซ้อมจนหนังเล็บหลุดลอกก็ไม่เคยบ่นเลยสักคำ ต่อมาเซียวจ้านได้ให้สัมภาษณ์รำลึกถึงความหลัง แสดงให้เห็นรอยยิ้ม ถ้ารู้ว่าเหนื่อยขนาดนี้ ในตอนแรกก็คงไม่เข้าร่วมแล้วล่ะ เขาได้ครุ่นคิดสักพักแล้วพูดออกมาว่า ในเมื่อจะทำแล้ว ก็ทำให้ดีที่สุด ต่อมาภายหลังในวงการบันเทิง นักแสดงชายที่มีอายุเยอะ เขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคำครหาพวกนี้ ได้แสดงเรื่องฮ่องเต้ที่รัก ฮ่องเต้ที่รัก เป็นซีรีส์ในทีวี แต่การแสดงดูจืดชืด ไม่ค่อยมีใครจำเขาได้เท่าไหร่ จนกระทั่งมีข่าวลือ เขาเคยพูดในรายการวาไรตี้ช่องหนึ่งที่ไม่เคยได้ออกความคิดเห็น ไม่นานนักก็ถูกบริษัทปิดข่าวเงียบไป อีกนิดเดียวชีวิตในวงการบันเทิงก็เกือบดับลงไป ปัจจัยหลักอาจจะเป็นเพราะอายุเยอะแล้วหนึ่ง บวกกับบริษัทไม่ได้ใยดีกับการเติบโตของเซียวจ้าน ดังนั้นจึงได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมเกิดขึ้น เซียวจ้านเคยบอกว่าตนเริ่มจากการเป็นเด็กไม่รู้อะไรเลย ประโยคนี้ไม่ได้ฟังผิด เขาเคยเป็นเด็กใหม่ และไม่เคยมีความคิดเป็นของตัวเอง สิ่งที่เขาเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ชีวิตที่ถูกอัดอั้นไว้ได้ปล่อยออกมา ในปี 2016 เนื่องจากได้เดบิวต์มาเป็นทีม ออกอัลบั้มเพลง X9 เคยเข้าร่วมคอนเสิร์ตข้ามปีของสถานีโทรทัศน์ในหลายครั้ง หลังจากนั้นไม่นานก็ได้จัดจำหน่าย และยังได้ออกคอนเสิร์ตร่วมกับสมาชิก ในตอนนั้นงานคอนได้แสดงเพลงโกคุราคุโจโดะบนเวที และเพลงล้วนชื่อจุ้ยชิงเป็นต้น จนถึงตอนนี้ก็ได้ถูกแฟนคลับเก็บไว้เหมือนของล้ำค่า ในปี 2017 เซียวจ้านและหวังตาลู่ หลี่ซินและนักแสดงอื่นๆในเรื่องหมาป่าจอมราชัน รับบทท่านอ๋องผู้สูงศักดิ์นิสัยแปลกแยก เยือกเย็น ในตอนที่เขายิ้มอ่อนๆ พร้อมกับค่อยๆหันมาแล้วเลิกคิ้วขึ้น แสดงให้เห็นถึงความช่วยเหลือของนักล่ารางวัล นอกเหนือจากนั้น ยังมีซีรีส์เรื่องสัปประยุทธ์ทะลุฟ้า หรือจะเป็นเรื่องหันท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรเป็นต้น ผลงานทั้งหมดนี้เคยเป็นผลงานก่อนที่เขาจะโด่งดัง จนกระทั่งในปี 2009 เซียวจ้านในเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารได้โด่งดังเป็นพลุแตก จากนักแสดงสมทบกลายเป็นนักแสดงเบอร์ต้นๆแห่งวงการ เส้นทางของเขาเดินไปอย่างรุ่งโรจน์ ย้อนกลับไปความเป็นมาของซีรีส์เรื่องนี้กันหน่อย ในตอนนั้น New Style Media ได้รับแรงยอดฮิตติดกระแส จนกระทั่งแซงลิขสิทธิ์ของหนังเรื่องอื่น กล่าวกันว่านักแสดงในเรื่องนี้ล้วนเป็นเด็กยุค 90 เกือบทั้งหมด ในเวลา 3 ปี ทีมคอยคัดเลือกนักแสดงอย่างเงียบๆ หลังจากเริ่มสตาร์ทแถลงข่าว สื่อมวลชนหยุดอัปเดตมาประมาณ 1 ปีเต็ม จนกระทั่งปรมาจารย์ลัทธิมารเริ่มออกอากาศในคืนวันนั้น เพิ่งจะมีข้อความขึ้นมา รวมทั้งในการให้สัมภาษณ์โดยเฉพาะในเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมาร 3 ปีในการสร้างซีรีส์เรื่องนี้ ผู้อำนวยการผลิตคุณหยางเซียแสดงให้เห็นว่า การปรับปรุงซีรีส์เรื่องนี้สิ่งที่ยากเป็นอันดับหนึ่ง ก็คือการติดตามและความหวัง พวกเราก็ยังหวังให้เวลากับทีมผู้ผลิตรายใหญ่ ในด้านโอกาสและสภาพแวดล้อม และไม่อยากให้การโต้เถียงมีผลกระทบต่องานประพันธ์ ถึงแม้ซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารในภาคฤดูร้อนปี 2019 ได้รับกระแสตอบรับอย่างท่วมท้น แต่ก่อนที่จะได้ออกอากาศ แฟนคลับตามนิยายกระดาษได้คัดค้านเป็นเสียงเดียวกัน ในนามปากกาของโม่เซียงถงซิว ก่อนที่จะเปิดกล้องผู้คนต่างได้ อ่านหนังสือนิยายเล่มนี้มาแล้ว ทุกคนคิดว่าตัวละครหลักของเว่ยอูเซียนและหลานว่างจี ไม่มีใครที่จะสามารถแสดงออกมาได้ และในตอนที่ซีรีส์ได้ฉายออกมาประมาณ 10 กว่าตอน กลับมีกระแสตอบรับจากแฟนคลับในด้านดี ทุกคนค่อยๆแสดงความคิดเห็น เซียวจ้านเข้าถึงตัวละครเว่ยอูเซียนได้เป็นอย่างดี แต่ความประหลาดใจไม่เพียงมีแนวโน้มสูงขึ้น แต่ยังทำให้ตัวละครเว่ยอูเซียนมีความอรรถรสการต่อสู้ในแต่ละฉาก อันดับแรกเลย เว่ยอูเซียนเป็นตัวละครยิ้มมีเสน่ห์ มองเห็นชายหนุ่มแล้วต้องเลี้ยวหลังกลับ โชคดีที่เซียวจ้านมีจุดเด่นในด้านนี้ คือรอยยิ้มพราวเสน่ห์ เต็มไปด้วยความรู้สึกอยากยิ้มตาม พร้อมกับจิตใจที่มีชีวิตชีวา ตรงกับตัวละครเว่ยอูเซียน ตัวละครนี้ดูเหมือนกับว่า ออกแบบมาเพื่อเขาโดยเฉพาะ ซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารมียอดวิวพุ่งกระฉูด เซียวจ้านในปี 2019 ได้รับรางวัลอย่างนับไม่ถ้วน และได้เป็น brand ambassador อีกหลาย ๆ แบรนด์ นักแสดงหลาย ๆ คนเริ่มมาจากการเป็นตัวประกอบเล็ก ๆ แล้วค่อยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่โด่งดัง ดูจากภายนอกการแสดงได้ถูกฝึกฝนจนสู่ความสำเร็จ แต่นักแสดงดังก็มีเยอะแยะ ที่ดังมาจากตัวละครเหมือนกับเซียวจ้าน แฟนคลับประเมินค่าเฉลี่ยอายุต่ำไป พวกซาแซงก็เต็มไปหมด อย่างที่ทราบกันดีว่า ครั้งที่รุนแรงที่สุดของเซียวจ้านและซาแซง ก่อนหน้านั้นเหตุเกิดจากเซียวจ้านไปสายทำให้เครื่องบินไปถึงเป้าหมายล่าช้า ในที่สุดต้นสังกัดของเซียวจ้านได้ออกมาขอโทษ และในตอนนั้นก็ได้มีเรื่องน่าปวดหัวได้เข้ามาอีกละรอก ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2020 นักประพันธ์นิยายได้เขียนเรื่อง Falling พร้อมกับโพสต์ลิงก์ลงบนเว็บเวยป๋อ เนื่องจากมีรูปภาพเนื้อหาลามกอนาจารและภาพหน้าที่เป็นเนื้อหาก็คือหน้าของเซียวจ้าน เพราะการเขียนบทประพันธ์ในครั้งนี้ออกมาให้เซียวจ้านโดยเฉพาะ เป็นตัวละครที่สมมติขึ้นของเพศเดียวกัน ดังนั้นดึงดูดให้แฟนคลับของเซียวจ้านไม่พอใจ ไม่นานก็กลุ่มแฟนคลับเซียวจ้าน ตั้งชื่อผู้ใช้ว่าผู้นำความคิดหรือบ้านเบสของเซียวจ้าน ออกคำสั่งรายงานเว็บไซต์ AO3 สิ่งที่ให้ความน่าสนใจก็คือ สิ่งที่พวกเขารายงานไม่ใช่เพียงแค่นิยายบทนี้ แต่กลับเป็นการรายงานทางหน้าเว็บไซต์ เพราะเว็บไซต์ในการเขียนของเว็บ AO3 พวกเขาเรียกร้องความเป็นธรรม ทำไปด้วยความเต็มใจและบอกว่า ที่ทำไปไม่เพียงแต่ไอดอลสุดที่รักของตน แต่คิดว่าทั้งหมดผู้แต่งได้แต่งขึ้นมาทำร้ายดาราหลายคน หลังจากนั้นไม่นานแฟนคลับก็ได้มีหลักฐาน แฟนคลับของผู้แต่งนิยาย ถ้าใครอ่านก็ได้ถูกลงโทษทางวินัยจากโรงเรียน จบเรื่องนี้ก็รู้สึกเสียใจ กลุ่มแฟนคลับได้รายงานเกี่ยวกับพฤติกรรมอันยอดแย่ ท้ายที่สุดทำให้งานเขียนบนเว็บไซต์ AO3 ถูกแบนลง ชื่อผู้ใช้ในจีนแผ่นดินใหญ่ ไม่สามารถเข้าเยี่ยมชมหน้าเว็บไซต์ได้อีก การกระทำของแฟนคลับรวดเร็วมากทำให้ผู้เขียนแฟนฟิกชันในครั้งนี้ เสียจิตวิญญาณที่เคยคิดไม่ดี ในตอนนั้น พฤติกรรมแฟนคลับ ไอดอลเป็นคนรับผลกรรม ประโยคนี้ได้ถูกพูดขึ้น ทุกภาคส่วนในวงการได้ร่วมมือกัน เริ่มปฏิบัติรวบรวมกำลัง229 พวกเขาได้ประกาศว่าต่อต้านเซียวจ้าน หลังจากที่เซียวจ้านได้ร่วมแสดงในเรื่อง ปรมาจารย์ลัทธิมารและหานท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร คะแนนที่ถูกโหวตจะได้เป็นอันดับหนึ่ง ได้ตกควบลงมา ซีรีส์เรื่องหานท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร เซียวจ้านไม่ได้เป็นนักแสดงหลัก พูดได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็ถูกผลกระทบไปด้วย ในตอนนั้น แบรนด์ที่เซียวจ้านเป็น brand ambassador ก็ถูกโจมตี โอเลได้เปลี่ยนภาพหน้าปกจากเขา เป็นนักขายของไลฟ์สด และได้ทำการยกเลิกสัญญากับผลิตภัณฑ์โอเล ในตอนนั้นเพจทางการเวปอของเอสเต้ลอเดอร์ได้วิพากษ์วิจารณ์การโจมตีในครั้งนี้ ขุดค้นข่าวในอดีตขึ้นมา ทำให้ภาพลักษณ์ของเขาเสียหาย ดูเหมือนว่าครั้งนี้เซียวจ้านรับแรงกระแทกจากแฟนคลับไปเต็มๆ ถึงแม้แฟนคลับของเซียวจ้านได้ออกมาขอโทษ แต่การกระทำอันร้อนแรงบนโลกออนไลน์ไม่สามารถให้อภัยได้ สิ่งที่สำคัญคือไม่เพียงแต่มีส่วนเกี่ยวเนื่องกับคนในวงการ แต่ยังเกี่ยวเนื่องไปถึงวงการนิยาย แน่นอนคำว่าขอโทษไม่สามารถจบโดยอย่างง่ายดาย เซียวจ้านได้โดนคนโจมตี พร้อมกับถูกถอดออกจาก brand ambassador งานภาพยนตร์ก็โดนฉุดหักคะแนน นี่คือสิ่งที่เขากำลังประสบปัญหาอยู่ทั้งหมด แต่ตัวจริงๆของเขาแล้วไม่ได้มีความผิดอะไรเลย ผลลัพธ์ท้ายที่สุดคือเขาเป็นคนแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว หลังจากผ่านเรื่องนี้ ข่าวคราวของเซียวจ้านก็เงียบหายไป ไอดอลที่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียง แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้พวกเรานึกได้ว่า ความดังของเขาไม่เพียงแต่โชคชะตา ในตอนที่เขาล้มลง ก็ไม่ได้เลือกให้แฟนคลับมาชดใช้ค่าเสียหายใดๆ เขาเลือกที่จะอยู่เงียบๆให้ชะตานำพาชีวิต สิ่งที่ทำให้เขาดังไม่ใช่แค่โชคชะตา แต่คือจิตใจที่เข้มแข็งและแน่วแน่ ดังจากโชคชะตา สู่ดวงดาวก็ต้องใช้ความพยายาม ในรายการวาไรตี้ พิธีกรได้ถามเซียวจ้าน ในหัวข้อเรื่องการที่ได้ขึ้นมาเป็นดาราดัง เซียวจ้านตอบด้วยความจริงใจว่า ที่จริงผมกลัวคำว่าดาราดังมากที่สุด พิธีกรถาม กลัวอะไร เซียวจ้านได้ตอบว่า สิ่งที่กลัวก็คือความขี้ขลาด สำหรับผมแล้ว ผมมาจากคนที่ไม่เป็นอะไรเลยปีนขึ้นมา ผมไม่กลัวที่จะกลับไปอยู่ในจุดนั้น แต่ผมกลัวการถูกจับตามอง ทำให้สายตาทุกคู่มาอยู่ที่ผม ทำให้ผมมีสติอยู่ตลอด พวกเรารู้ใช่ไหมคะ กว่าเซียวจ้านจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ง่ายเลย หลังกล้องก็ต้องควบคุมอาหารในแต่ละมื้อ ดูแลรักษาสุขภาพ แน่นอนว่านี่ก็คือเซียวจ้าน ที่ใช้ชีวิตประจำวันในวงการ ที่จริงแล้วเราคนวงการบันเทิง ก็ไม่ได้ง่ายดายอย่างที่ทุกคนคิด บางคนเพื่อความสวยได้ไปศัลยกรรม บางคนที่อยากดูดีต่อหน้ากล้อง ทำทุกวิถีทางในการลดน้ำหนัก ในที่สุดร่างกายก็มีผลด้านลบกลับมา แต่เซียวจ้านเป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่ง เกิดในฐานะปานกลาง ครอบครัวไม่ได้มีชื่อเสียง และไม่มีเงื่อนไขพิเศษ แต่เขาปีนขึ้นมาด้วยสองมือและศักยภาพของเขา ค่อยๆไต่ขึ้นมาจนถึงตำแหน่งในปัจจุบัน หวังว่าเส้นทางนักแสดงในอนาคตจะเป็นไปอย่างราบรื่น ขอให้เส้นทางเดินไปอย่างสวยหรู หวังว่าเรื่องราวในชีวิต มีความสุขในทุกๆเรื่อง ดูแลตัวเอง ดูแลคนในครอบครัว เอาละค่ะ เนื้อหาของสัปดาห์นี้ก็มาถึงตอนสุดท้ายแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกัน อย่าลืมคอมเมนต์ กดติดตามและกดกระดิ่งช่องของพวกเรา ขอบคุณทุกคนมาก ที่ให้การสนับสนุนและให้กำลังใจ เพราะที่นี่คือบันทึกพิศวง ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ